ก็จะมาหาตัวช่วยครับ โปรแกรม Light Ultra Q Laser ครับ ที่ GRANEDA CLINIC นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ GRANEDA CLINIC นะครับ ก็จะมาหาตัวช่วยครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยก็ทำงานกลางแจ้งเนี่ยโดนแดดบ่อยมากๆเลยครับก็เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าหมองคล้ำครับ แล้วก็รอยดำรอยแดงนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบปัญหากวนใจมากๆเลยครับ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอครับ คุณหมอบอกว่าวันนี้จะให้ทำเป็นโปรแกรม Light Ultra Q Laser ครับ ที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยขาวใสขึ้นนะครับ แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงบนใบหน้าที่สำคัญเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคเลยก็คือทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนขึ้นนะครับ ครับผมเสร็จไปแล้วนะครับ หลังจากที่ก๊อตนะครับได้ทำโปรแกรมนะครับ Light Ultra Q Laser นะครับ ต้องบอกเลยครับไม่เจ็บเลยครับ แล้วก็สบายมากๆครับ ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยขาวขึ้นจริงๆนะครับใสขึ้นจริงๆ ใครนะครับที่สนใจอยากจะทำโปรแกรมเดียวกันนะครับ เชิญนะครับที่ GRANEDA CLINIC ทุกสาขาเลยครับผม